สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาแล้วเลขดุ่ยภรัณ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก มาแล้วเลขดุ่ยภรัณ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีตัวเลขอยู่ในใจกันมาบ้างแล้ว ในวันนี้ทางทีมงานสยามนิวก็ได้นำแนวทางของนักใบ้เลขชื่อดัง ซึ่งได้ใบ้เลขให้ชาวโซเชียลถูกรางวัลกันมาหลายงวดติดแล้ว โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ดุ่ยภรัณก็ได้ให้แนวทางเลขล่วงหน้าในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า อรุณสวัสดิ์แนวทางสลากรัฐบาล เลขท้ายสามตัวที่ผมชอบ เก้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งห้าเก้า ส่วน เก้าศูนย์ห้า ผมตัดทิ้ง เงินของท่านไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ